ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกแปด ลาวพัฒนาออก หกแปดสี่ เก้าหนึ่งแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนพี่น้องเอ้ยจับคู่ จับคู่หลุดเนาะครับเนาะ นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดหกกับแปด หกกับแปดมาแปดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่แปดสาม แปดห้า แปดหก ออกหนึ่งแปดนะครับ อ่าถือว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อนี้มาแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ
อืมละมาคนละมาคน
ก็มีถ้ำ
เลย
ยายไม่รู้อะไร ว่าเงิน ไม่รู้ ว่า แกอยากกินคนได้หรอ
อืมบ่เห็น
ครับ ครับหกกับเก้านะครับ หกสาม เก้าสาม เก้าหก หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ เก้าสี่มาอีกแล้วพี่น้อง เก้าห้า ศูนย์แปด ครับ ส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อ เก้าสาม เก้าหก หกสอง เก้าสี่ตัวเก้าเน้นพี่น้อง ครับกันเบิ้ลพี่น้อง
เบื่อ บ่อยากเนาะ
กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับ ฮะมักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับวิ่งหกกับเก้าพี่น้อง หกสามเก้าสามเก้าหกหกสอง เจ็ดสองเจ็ดสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์แปด กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะลาววันศุกร์พี่น้องนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม